เอาละครับเดี๋ยวเรา จะตั้งขบวน รถบรรทุกดินนะครับสี่คันครับ ที่บ้านหัวฝายตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ หกล้อของทีมงานนอพนิพานะครับสี่คัน ดินล้วนๆ ไม่ได้เอาไปทำบุญแต่อย่างใดนะครับ เอาไปเทแล้วก็เก็บตังค์ละครับ แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ที่เทครับ เขาบอกว่าไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่ที่เท ส่วนจะเป็นยังไงนั้น ไม่รู้ใครจะเข้าก่อนเข้าหลัง พอยอดละบ้างเนี่ยอาวุโสสุดในทีม <laughs> เตรียมตัวแล้วครับ พอยอดจะไปก่อนเลยครับ ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวตามไปดูกัน ว่ามันโหดขนาดไหน นู่นพอยอดออกมาแล้ว โอ้พอดีกับรถเลยครับ คันต่อไป คนละซอยนะครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ปราบเซียนแต่ว่า ของจริงนะอยู่อีกซอยหนึ่ง โอ้เสาเสา อุ้ย <laughs> หักเลยครับ <laughs> ไปแล้ว พอดีกับรถเลย คราวนี้ก็ถอยครับนู่นแหละครับเป้าหมายอยู่ด้านหลัง ข้างบนนี่หลังคา ถอยขึ้นเนินอีก สบายแล้วครับ ข้างหน้าล่อเสาเสารั้วหักไปต้นหนึ่ง
ที่มองเขาเฮียนเขาจัดงานที่เขากลหลุมล้างถ้วยไหมเขาไว้เอาหลุมหนึ่งไอ้เทลงหลุมบอกไปเพ่งเลย
หมออยู่หม่องไหนเนาะครับเฮียนจัดงาน
นี่มอง
ตรงไปดีป่ะครับอ๋อ
เออก็ อยู่กับทางมองเขาล้างถ้วยนะเขากลหลุมไว้
อันอันนี้เอาจักเที่ยวเหรอครับเนี่ย
สามครบแล้ว
โอ้ครบแล้ว
เออสามนี่ ตัวนึงอยู่บนทาง
ครับ ฝั่งของเสี่ยอันนี่กลับรถไปต่อแล้วครับ เราก็น่าจะได้ตามไป ของผมนี่เทเรียบร้อยครับโล่งๆเลยครับคนเดียวครับ นี่หลุมตรง อ่า ที่เขา เทเศษอาหารตอนจัดงานบุญครับมีคนโบกเอาเที่ยวหนึ่ง จัดไป ง่ายๆส่วนเสี่ยอาร์ตนี่ไม่รู้ไปบุกอยู่ตรงไหนนะ ไล่หน้าพาไป อากาศร้อนมากครับข้างนอก พักกันไว้ก่อนแล้วครับสั้นๆครับ ก็ถือว่า อาจจะไม่ ไม่ปราบเซียนเท่าไหร่ แต่ก็ได้เรื่องนะเสาหักไปต้นหนึ่งนะเมื่อกี้นี้